ปาเจ ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง จากกระดานดำจากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล ครูยังยืนยงส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป คำสอนสั่งยังเตือนใจ นานเท่าไรไม่เคยลืมเลือน คุณุตตรา นุสาสกา เป็นยิ่งกว่าแสงตะเกียงส่องทางสดใส งดงามกว่าแสงใดใด เปรียบไปยิ่งกว่าแสงเดือน เปรียบประภาคารก็เพียงแค่แสงส่องเตือนแสงใดจะงามเสมือนแสงปัญญาที่ครูให้เรา อยากกลับมาหา กลับมาพบครูคนเก่า พบคนที่เคยสอนเรา พบคนที่เคยเมตตา ครูยังคอยรอให้เรามาพบเยี่ยมหา ก้มลงกราบครูบูชาถึงเวลาต้องมาไหว้ครู
ปาเจ ลา จาริยา โหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
ครับก็ขอกล่าวสวัสดีกับATC ทุกท่านนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยไม่มีโอกาสได้มาเข้าร่วมในพิธีไหว้ครูนะครับ แต่บรรยากาศของการที่มีพิธีไหว้ครูในวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ประทับใจทั้ง ครู ATC ทั้งศิษย์ ส่วนที่ ติดภารกิจไม่ได้เข้าร่วมในพิธีก็ต้องถือว่าท่านได้มาร่วมส่งใจที่จะมาเคารพครูนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ศิษย์ ATC ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะมาเข้าร่วมในพิธีวันนี้หรือไม่ได้เข้าร่วมก็ตามนะครับ ได้ แสดงความ เป็น ศิษย์ที่ดี ซึ่งระลึกถึงคำอบรมสั่งสอนของ ครู ซึ่งคอยเป็นห่วงเป็นใยตั้งแต่ได้เริ่มเป็นครูและอบรมสั่งสอนจนกระทั่งมาปฏิบัติงาน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ครู ATC ได้มอบให้กับพวกเรานะครับ ก็ขอให้ศิษย์ ATC ทุกคนเนี่ยนะครับได้พึง ปฏิบัติแล้วก็เป็นศิษย์ที่ดี แล้วก็นึกถึงสิ่งที่จะต้องทำให้กับบริษัทตลอดไปนะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขออวยพรให้ศิษย์ ATC ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญ และก็เป็นกำลังสำคัญของบริษัทต่อไป
อยากให้พวกเราโดยเฉพาะยิ่ง ATC ได้ให้ความสำคัญ ของการไหว้ครู ซึ่ง ตรงกับวันการบินแห่งชาติ ซึ่ง ถ้าหากไม่มีการบินก็ไม่มี ATC ดังนั้นเราก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลสำหรับ พวกเราที่เป็น มีอาชีพการควบคุมจราจรอากาศ แล้วเราได้ถือโอกาสที่จะ มาไหว้ ครูมีมุทิตาจิตต่อครูซึ่งประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเรา ซึ่งครู เหล่านี้รวมทั้ง รุ่นพี่ที่สอนรุ่นน้องด้วยเช่นเดียวกัน สอนด้วยชีวิตสอนด้วย จิตวิญญาณของการเป็น เจ้าที่ควบคุมจราจรอากาศถ่ายทอดประสบการณ์ถ่ายทอด สิ่งที่เขาได้ พบมาแล้วให้กับรุ่นน้องก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลสำหรับทุกคนสำหรับ ATC เพื่อความเจริญก้าวหน้าของ ตัวท่านเองและก็บริษัทวิทยุการบินครับ
ผมก็พูดจริงๆว่ามีความภูมิใจว่าที่ได้อยู่ในวิทยุการบินนี่ แล้วก็ผลิตคนออกให้ประเทศชาติหลายสิบคนทีเดียวอะ ผมยังภูมิใจว่าลูกศิษย์ผมได้ดีกันทุกคน
พนักงานผู้ควบคุมจราจรทางอากาศของวิทยุการบินนั้น จะต้องเพิ่มขีดความสามารถมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การฝึกอบรม ของ พนักงานนั้น ผู้ฝึกอบรมนั้นจะต้อง เข้าใจ เข้าถึงที่จะให้ ผู้ที่เข้าฝึกอบรมนั้นได้มีความรู้และเข้าใจ ในวิชาที่จะเอาไปปฏิบัติงานได้อย่างแท้จริง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็อยากจะเห็น ทางบริษัทได้เสนอ ได้สนับสนุนให้ ผู้ปฏิบัติงานนั้นได้ ไปศึกษาหาความรู้ต่อยังต่างประเทศ อันนี้เป็นประการสำคัญทั้งผู้ฝึกด้วยมิฉะนั้นแล้วมันก็จะ ทำให้งานของเรานั้นไม่วิวัฒนาการเท่าที่ควร ครับ
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีนะครับที่ได้จัดให้มีพิธีไหว้ครูสำหรับ ATC ขึ้นมา ซึ่งจัดในวันที่ 13 ก็เป็นวันตรงกับวันการบิน ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยวันครูก็คือวันที่ 16 แต่ว่าวันนี้รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการแสดงมุทิตาจิตให้กับครู ซึ่งได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับพวกเรามานะครับ เป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็น้องๆ ที่ได้เข้ามาร่วมในพิธีวันนี้จะได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเราก็อยากให้มีวันนี้สืบต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ลูกอาจรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายมากกับการ จริงๆแล้ว ถ้าลูกเข้าใจเนื้อแท้ของงานจริงๆงานนี้เป็นงานของ อัจฉริยะบุคคล ซึ่งผู้มีความสามารถ ที่แท้จริงถ่ายทอดมาจากหัวใจ ผ่านสมองออกมาคำพูด เหนื่อยนะครับ สิ่งที่ลูกเหนื่อย นั่นคือทุกหยาดหยด ทุกกำลังความคิดที่ลูกพูดออกไปจากปาก นั่นคือ พลังที่ลูกสร้างโลกโดยที่ลูกไม่รู้ตัว อย่าเหน็ดเหนื่อยกับเขาครับ สนุกกับเขา เนื้อแท้จริงๆแล้ว ลูก ทำไปเลย ในท่อของมาตรฐาน ไม่ต้องไปเดินบนเส้นลวดที่ลูกรู้สึกว่ามันตึงและหย่อนมากไป โลดแล่นไป ออกนอกกรอบไป กลับมาที่เดิม ในมาตรฐานแล้วลูกจะปลอดภัย จนเกษียณอายุ ขอบคุณมากที่ให้ผมมีโอกาสพูดผมไม่ใช่ครูนะครับผมแค่เป็นผู้แนะนำนิดๆหน่อยๆ ผมละอายใจ เพราะผมไม่มีประกาศนียบัตรของการเป็นครู ขอบคุณที่ยังคิดถึงผมครับ
สวัสดีครับ ผมชำนาญนะครับ ทุกคนหลายๆคนในที่นี้อาจจะรู้จักผมแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเคารพคุณครูในวันพิธีไหว้ครู ATC ก็ รู้สึก ปลาบปลื้มดีใจนะครับที่วันนี้ได้มายืนอยู่ที่นี่ในฐานะเป็น ATC คนหนึ่งแต่กว่าที่ผมจะมายืนอยู่ตรงนี้เป็น controller หรือเป็น ATC คนหนึ่งได้เนี่ย ผ่านการบ่ม ฟูมฟักจากครู ทั้งหลายนะครับ ตั้งแต่บรมครูจนถึงครูรุ่นพี่หรือพี่ๆทั้งหลายที่สั่งสอนผมมานะครับ โอกาสนี้ ผมอยากจะฝากถึงน้องๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ รุ่นหลังนะครับการที่เรามีครู ATC ของเราเนี่ยครับเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ วิชาชีพนี้เป็นวิชาชีพ ซึ่ง ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับนอกจากตำราสากลที่ฝรั่งสอนมาให้เราแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้คำอธิบาย ที่ชัดเจนจากพี่ๆไม่ได้ประสบการณ์จากพี่ๆที่ถ่ายทอดลงมาให้ คงจะต้องศึกษาเรียนกันอีกนานนะครับ กว่าจะมาเป็น ATC ตัวใหญ่ๆคนนี้ได้ก็ต้องได้จากพี่ๆนี่แหละครับ โอกาสนี้ผมขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ถ่ายทอดให้ผมขอขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะครับ ที่ให้ความกรุณา ถ่ายทอดความรู้ให้กับผม นะครับฝากถึงน้องๆด้วยนะครับยังไงก็นึกถึงพี่ๆครูๆของเราด้วยขอบคุณมากครับ
ก็สวัสดีครับผม สุนันท์นิ่มฟักครับผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมจราจรอากาศ2นะก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ เราได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูในวันนั้นนะครับก็เลยทำให้เรามีในวันนี้ความตั้งใจของครูที่ ตั้งใจในอบรมสั่งสอนนอกจากจะในอาชีพของเราแล้วนะครับครูก็ยังมีการสอนในเรื่องการ การปฏิบัติงานในการปฏิบัติตัวต่อ เพื่อนร่วมงานต่องานที่เราที่รับผิดชอบนะครับและก็ในส่วนตัวผมเองก็เป็นความโชคดีส่วนหนึ่งหลังจากที่ได้เป็น controller แล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นครูซึ่งก็มีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับ การสอนจากครูที่ผ่านมาให้กับน้องๆ ก็จริงๆวันนี้จะถือว่ากลับเป็นวันดีนะครับ การที่เรา จัดมาเมื่อครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็ผ่านมา1ปี ในส่วนตัวผมเองแล้วผมได้สังเกตเห็นสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทางที่ดีคือเรื่องของ ความรักความสามัคคี <coughs> ความรักความสามัคคีกับในกลุ่ม พนักงานด้วยกันนะครับก็ อาจจะเกิดจากเนื่องจากว่าเรามีการไหว้ครูวันนี้เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรา มี ครูคนเดียวกัน
ถ้าความรู้สึกที่มีต่อคุณครูที่ได้เคย อบรมสั่งสอนมาตอนที่ ได้เข้ามาที่วิทยุการบินครั้งแรกนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็ไม่เคยมีความรู้ทางด้าน ATC มาก่อน พอได้มาเข้ามาในนี้แล้วก็ได้ มี คุณครูหลายท่านที่ให้การอบรมสั่งสอนแล้วก็ให้ความรู้ให้ แนวทางในการทำงานทำให้มีวันนี้ได้จนมาถึง ปัจจุบันก็อยากจะฝากให้น้องๆรุ่นใหม่ๆทุกๆคนได้รับทราบแล้วก็ให้จดจำวันนี้ไว้ตลอดไปแล้วก็คงจะไม่มีแค่วันนี้วันเดียวคงจะมีต่อๆไปในข้างหน้าแล้วก็ให้รับทราบว่าพี่ๆทุกคนที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้มาก็จะขึ้นมาเป็นคุณครู สอนน้องๆต่อไปซึ่งแต่ละคนก็มีความรู้ความสามารถที่จะทำให้องค์กรวิทยุการบินของเราเนี่ย เติบโตไปข้างหน้าแล้วก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปอย่างไม่มีหยุดยั้งทั้งในปัจจุบันและในอนาคตค่ะ
วันนี้วันที่ 13 มกราคมนี้นะครับก็ถือเป็นวันการบินแห่งชาติใช่ไหมครับ แล้วก็จากดำริของท่านผวท.ท่านที่แล้วก็ได้กำหนดว่าวันนี้ควรจะเป็นวันที่พวกเรา ATC นะครับได้ระลึกถึงคุณของพระคุณครูที่เคยได้สอนพวกเรากันมาครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวก ATC พวกเราได้มาแสดงมุทิตาจิตความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูเป็นวันที่ พวกเรารู้สึกดีอีกวันหนึ่งนะครับ ทุกๆวันที่เราทำงานเราก็ต้องนึกถึงคำสอนของครูอยู่แล้ว เพราะว่าคำที่ครูสอนเนี่ยเป็นวิธีที่เราจะใช้นำไปปฏิบัติในการทำงานอยู่แล้วครับทีนี้คำสอนเหล่านั้นที่เคยก้องอยู่ในหัวครับวันนี้เราได้พบกับเจ้าของคำสอนอันนั้นวิชาการเหล่านั้นที่ออกจากท่านเหล่านั้นมาเจอตัวจริงๆของท่านในวันนี้เป็นวันที่ทุกอย่างมัน เป็นสิริมงคลเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วครับที่เราได้เจอ ปีหนึ่งเราได้เจอครั้งหนึ่งก็เป็นวันที่ได้ชุบชีวิตหรือว่าปลุกจิตสำนึกของเราในภายใต้จิตใจของเราให้ ระลึกถึงคำครูให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปทำให้เรานึกถึงคำสอนแล้วก็ความกรุณาของครูครับ หลังจากที่ครูได้สอนไล่ให้เราได้รู้จัก นำคำสอนของครูนั้นนะครับมาใช้ทำงานแล้วเนี่ย เราก็จะมีน้องๆรุ่นต่อไปที่กำลังเติบโตขึ้นมาในครอบครัว ATC ของเราเนี่ยนะครับ คำสอนเหล่านั้นนะครับพวกผมที่เป็นพี่ปัจจุบันก็พยายามที่จะถ่ายทอดอาจจะไม่ดีเท่าครูรุ่นก่อนๆหรอกครับแต่เราทำให้ดีที่สุดคือคอยสอนน้องให้รู้จักปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของวิชาชีพของเราอย่างแท้จริงโดย สืบทอดมาจากคำสอนของครูครับ ก็ทีนี้ก็ต้องขอฝากน้องๆรุ่นต่อไปที่จะเป็น ATC ด้วยนะครับว่าคำสอนของครูทุกอย่างเนี่ยออกมาจากใจและออกมาจากความจริงใจจริงๆที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยสามารถช่วยกันผดุงความเป็น ATC ของเรา รักษาความปลอดภัยให้กับอากาศยานทำความดีให้กับวิทยุการบินครับ